นั้น องค์ใดเขารักษา ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวาและศาสนา ทางภูผา และหอมหวย ทางต้นกล้วยและแนวเขา ถูกแถบเขาและเขื่อนธรรม ถูกหนองน้ำและวังปลา ในศาลาและขอบเขต ในนิเวศและสถานในวิมานและปราสาท ในอากาศและเวหา ทางคงคา แม่น้ำใหญ่ เทพดาพระองค์ใด มีใจใส ด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยังพระสัทธรรมเทศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยคุ้มค่าทั้งหลายเถิด พระมา จะโลกา ทิปติ สัมปติ กา อัญชลีอัน ทิวรังอายาจทา สันติขสันตา ปาราชาคชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัจจัง ท้าวสามบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิ์ที่สั่งดังกว่าบ ริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหา นมัสการประดิษฐานณที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐวรเลิศมโหฬาร ปวงสารในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมรัตน์สุธรรมาสอันรู้ดี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม กราบนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำโปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชน บรรดานี้ สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเทินกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
เข้าถึง น้ำจิตน้ำใจอันดีอันงามเข้าใจ ธรรมะได้แจ่มแจ้งเพื่อสะดวกสำบาย ในอรรถรสของการบรรยาย ในมื้อนี้พวกเราทั้งหลาย ได้มีโอกาสมารวมกัน สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี เสริมสง่าราศีให้แก่ตัวเอง ในโอกาสที่พวกเราทั้งหลายได้เกิดเกิดมาเป็นมนุษย์ มามื้อนี้เอิ้นว่ามาสร้างคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ให้มันเป็นเทวดาให้มันเป็นพรหมให้มันเป็นอริยะให้มันสูงขึ้นไป ตามธรรมดาแล้วร่างกายเฮามันก็เป็นมนุษย์เป็นคนอยู่แล้ว แต่ว่าบางที่กายเป็นคนแต่ใจเป็นเปรตก็มี ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี ใจเป็นสัตว์นรกก็มี เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาทั้งหลาย มาเสริมความเป็นคน เพื่อให้เปรตมันหายไป เพื่อให้สัตว์นรกมันหายไป เพื่อให้สัตว์อสุรกายที่มันหลบอยู่ในกายเฮานี่มันหายไป คำว่าสัตว์นรกก็ดีเปรตก็ดีอสุรกายก็ดีคือหยังคือกิเลส ที่มันแฝงอยู่ในจิตแฝงอยู่ในใจ สั่งจิตสั่งใจเฮาให้ไปเฮ็ดแนวบ่ดีบ่งาม เป็นเหตุให้เฮาเป็นเปรตในคาบของมนุษย์ เป็นสัตว์นรกในคาบของมนุษย์ เป็นสัตว์เดรัจฉานในคาบของมนุษย์ด่าพ่อตีแม่ก็มี ลบหลู่ครูบาอาจารย์ก็มี นอกใจผัวนอกใจเมียก็มี อันนั้นล่ะเขาเอิ้นว่าโตเป็นคน แต่ใจเป็นสัตว์นรกใจเป็นเปรตใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นในมื้อนี้พวกเฮาทั้งหลาย มาสร้างฐานของความเป็นมนุษย์มาสร้างฐานของความเป็นคน ให้มันเป็นมนุษย์ที่มีค่ามีคุณเป็นมนุษย์ที่มีศีลมีธรรม แปลงกายจากมนุษย์ให้มาเป็นเทพแปลงกายจากเทพให้ไปเป็นพรหม แปลงกายจากพรหมให้เป็นอริยบุคคล เพื่อเฮาจะยกจิตยกใจของพวกเฮาทั้งหลายให้มันสูงขึ้น ในโอกาสที่ท่านอาจารย์ประกิตติสาโร เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองงูเหลือม พร้อมด้วยคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านชุมชน พี่น้องเฮาชาวบ้านหนองงูเหลือมก็ดีตำบลเข่งใหญ่ก็ดี ได้ร่วมจิตร่วมใจกันสร้างคุณงามความดีมา ที่จริงแล้วท่านอาจารย์ประกิตติสาโร เป็นสหธรรมิกเป็นเพื่อน ที่อาตมาคุ้นเคยที่สุดแล้วก็แต่บวชมา จะบวชในปีเดียวกัน บวชพรรษาเดียวกัน แต่เพิ่นบวชก่อนอาตมาเจ็ดมื้อ เพิ่นบวชได้อาทิตย์หนึ่งหลวงพ่อจังบวช ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บวชมาพร้อมกันตั้งแต่วัดหนองงูเหลือมนี่บ่ทันได้มีหยัง เป็นวัดน้อยๆอาจารย์เตรียมเพิ่นอ้วนๆเคี่ยวหมากดีดี เพิ่นจะพายกระตาหมากหรือถือกระตาหมากของเพิ่น ตั้งแต่ตอนนั้น อาจารย์เพิ่นบวชมาเราจะเป็นคนสมถะคนมัก บ่มักยากนำหมู่บ่ให้หมู่ยากนำ นั่นคือ แก่นแท้ของหัวใจของสหธรรมิกคืออาจารย์ประกิตติสาโรผู้นี้ เป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระครูวาทีธรรมโลก ในฐานะอาตมาก็เป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อพระครูวาทีธรรมโลก บวชมานำกัน เพิ่นเป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่บ่มักใหญ่ไฟสูง บวชมานำกันฮู้จักนิสัยกันดี แต่วัดนี้บ่ทันได้มีหยังเพิ่นบวชเข้ามา มาพัฒนาหลังจากมาเป็นเจ้าอาวาสอาจารย์เตียงเพิ่น มรณภาพไปอาจารย์ประกิตขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาส ได้ซื้อที่เพิ่มเติมเสริมจากที่เขามีอยู่ ขยายสร้างโบสถ์สร้างศาลาขึ้นมา แล้วก็เป็นการบวชที่มีคุณค่าเพิ่นจะเป็นคน จูงแม่เขาวัดเขาว่าย่าย เพิ่นจะหาบของเขามาวัดเป็นประจำจนเขา ป้าแม่สร้างวัดมาจากตั้งแต่บ่มีหยังจนมีศาลา มีโบสถ์ ตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดมา สำหรับพระองค์นี้สิ่งหนึ่งที่อาตมา ศรัทธาเพิ่นในใจในสามในฐานะเป็น ครูบาอาจารย์บวชมานำกันก็คือเพิ่นเป็นพระที่ บ่เอายศถาบรรดาศักดิ์ แม่นพระผู้ใหญ่สิเอาพระครูหยังให้เพิ่นกราบแล้วก็ กล่าวคำหนึ่งว่าหลวงพ่อ ให้ผมเฮ็ดหยังก็ได้ทำหยังก็ได้แต่ ยศถาบรรดาศักดิ์ เอาให้ผู้อื่นซะ ขอทำหน้าที่ของพระบ้านนอกบ้านนอกผู้หนึ่ง สัญลักษณ์ของเพิ่นถ้าผู้ใดคุ้นเคยกับอาจารย์ประกิตติสโรโดยเฉพาะกับผมอาตมาภาพไปใส่หัวจักหัวกินหัวใจกันจะได้มา ในยามเราสิบ่ยังมีขวดน้ำขวดหนึ่ง ไปใส่กระสังน้ำสิบ่กินบ้านอื่น สิหายน้ำไปแต่วัดเจ้าของ โดยเฉพาะน้ำฝนน้ำที่มันเก็บไว้ สองสิ่งที่มันติดยามไปคือบักตูมสุกเนี่ย เราจะกินข้าวกับบักตูมสุก จะบ่กินอาหารประเภทอื่นน้ำมูลอาหารซุ่มสี่ซุ่มห้าเพิ่นจะบ่กิน เพิ่นสิกินบักตูมสุกกับข้าวอาตมานี่เคยเอามาฝากเพิ่นไม่ออกเพิ่นได้มีบักตูมแซ่บๆเอามาฝากเราโลด หนึ่งบักตูมสุกสองบักม่วงหน่อยยัดโบก อันนั้นคือแนวที่เพิ่นกินประจำฉันประจำเป็นสิ่งที่เพิ่นนั้น นะคือคือจะหูว่าจิตว่าใจก็เราจะมักแนวนี้ นะเราจะบ่กินสุรุ่ยสุร่ายคือสุขภาพร่างกายเราว่าเราต้องดูแล เพิ่นก็พยายามดึงแม่ดึงหยังเข้าวัดเฮ็ดพยายามเฮ็ดโบสถ์เฮ็ดหยังมา จนแล้วปีที่แล้วกำหนดเอาวันที่สิบสี่ เดือนนี้แหละเนาะ นะตั้งใจว่าสิฉลองโบสถ์ปีแล้ว บังเอิญโควิดมา ก็เลยบ่ได้ฉลอง ปรารภเอามาฉลอง ปีนี้โควิดก็ยังยังอยู่ แต่เพิ่นบอกความหนึ่งกับหลวงพ่อคือว่าแม่นอีหยังสิเกิดขึ้นก็ตามปีนี้ จะต้องฉลองโบสถ์และศาลาให้ได้ เป็นหยังจังว่าจังซั่นเพราะว่า ปีนี้แม่เฒ่าหลาย โยมแม่ทั้งสองนั่นแหละทั้งใหญ่ทั้งน้อง ที่หาเข้ามาวัดในอุปถัมภ์มาตาวัดเพิ่นเฒ่า เราก็เลยว่า สร้างโบสถ์มาทั้งหลัง โยมแม่หิ้วเป็นต่อเป็นโตมาส่งจนสร้างโบสถ์สร้างศาลาแล้ว แม่นแม่สิตายก็ขอให้ไปฉลองโบสถ์ซะ ฉลองศาลาซะจะบ่เลื่อนนี่เพราะว่าปีนี้แม่ป่วย จะฉลองโบสถ์ให้มันแล้ว แล้วก็ใน มือ งานอยู่บ้านเค็งใหญ่งานศพอาตมามางานศพบ้านเค็งใหญ่ ก็เลยตาปารภกับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่ามอบให้รองจังหวัดเด้อพาเฮ็ดแล้วแต่สิเฮ็ด โบสถ์แล้วก็มอบให้หลวงพ่อพาผูกพาหยัง อาตมาจำคำนั้นได้ก็เลยมาปรารภ ปรารภว่ามาคิดก่อนก่อนจะฉลองโบสถ์ โบสถ์หลังนี้เพิ่นตั้งใจเฮ็ด แล้วก็เพิ่นว่าให้อาตมาพาผูก พาผูกพัทธสีมาพาเฮ็ดพาทำ อาตมามาคิดพอที่หลังก็เลยว่าหลังนี้เป็นหลังแรกที่จะผูกพัทธสีมา แล้วก็เป็นโบสถ์ที่หมู่เพื่อนสาธมิกเพิ่นตั้งใจตั้งจิตตั้งใจ ต้องให้มันสะอาดที่สุดให้มันดีที่สุด อาตมาก็เลยเข้าปฏิบัติธรรม แปดมื้อเก้ามื้อ ในอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาบ่ไปไส อยู่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรม เพื่อสิออกเช้าของวันที่สิบสี่ไหลมือมึงเรียบร้อย ให้ออกมาท่านเช้าของวันที่สิบสี่แล้วก็มาทำพิธีสวดถอดให้เพิ่นให้ได้ อาตมาเข้ากรรมมา มาออกมือเช้านี่ไม่ออก จังว่าลูกศิษย์ทางเมเพจนั้นโทรไปยังว่าท่านออกกรรมบ่ได้มามือเช้า ก็ออกกรรมมือเช้าออกกรรมแล้วก็มาสวดถอดให้เพิ่น ตั้งใจเฮ็ดเพื่อเพื่อหมู่คณะเพื่อให้เพิ่นภูมิใจให้สะอาดสะอาดนี้ดี พอมาฮอด ก็เลยมาขอยายมาขอโยมแม่ แม่ถามว่า แม่หาบ่มาบ่ อาตมาก็เลยว่าว่าจะให้เพิ่นมาอยู่แต่ว่าลูกเป็นญาติมาติดโควิด เราเลยเว้ามาคำหนึ่งอาตมาน้ำตาไหลบางเวียน แม่เราว่าคันบ่มางานนี้ก็บ่เห็นกันอีกแล้ว เราเว้าคำเดียวเนี่ยอาตมาสะอึกเลยบางเวียน จังว่ามือยกโซฟาจังไดก็ต้องเอาย้ายหามาให้ได้ เอามายกโซฟานั่นนะนะก็บอกว่าเออมือยกโซฟาโซฟามาดอก นะอันนี้เพิ่นพาแม่เห็นเพราะฉะนั้นในมื้อนี้เพิ่นเพิ่นตั้งใจ ตั้งใจสุดความสามารถของเพิ่นหลวงพ่อก็เลยว่า เฮ็ดให้มันดีที่สุดนะ จึงอยากจะฝากออกตนญาติโยมพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คน เมื่อนี้เฮาทั้งหลาย อาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งพาเฮ็ดพาทำการเกิดมาของคนเฮาเป็นหยังเพิ่นจังต้องสร้างโบสถ์เป็นหยังจังต้องสร้างศาลา เป็นหยังจังต้องภาคเพียรตั้งจิตตั้งใจเฮ็ด เพราะว่าชีวิตของคนเฮานั้นก่อนจะเกิดมาเป็นคน มันบ่ได้ง่ายคือปูคือปลาคือกบคือเขียดคือสัตว์เดรัจฉาน ต้องใส่ความเพียรต้องรักษาศีลต้องรักษาธรรม ใส่ความเพียรใส่ความสามารถใส่ความอดทน ยิ่งกว่าอย่างอื่นเฮาจึงได้มาเกิดมาเป็นคนในเมื่อเกิดมาเป็นคนแล้วพ่อแม่ได้เลี้ยงมาพาใหญ่จนเจริญเติบโตมาก็เป็นเรื่องยาก เจริญเติบโตมาแล้วมาพ้อศีลพ้อธรรมพ้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้บอกผู้สอน ผู้แนะผู้นำก็บ่แม่นเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงบอกว่าให้เฮาทั้งหลายนี่ ใส่กายนี่ให้มันคุ้มค่า ใส่กายนี่ให้มันมีประโยชน์มากที่สุด เคยมีคนถามอาตมาว่าหลวงพ่อ เฮ็ดบุญแนวใดน้อมันจึงสิได้บุญหลาย เฮ็ดทานแบบใดมันจึงสิได้บุญหลายเฮ็ดแนวใดมันจึงสิได้บุญหลาย อาตมาก็เลยบอกว่าได้หมด ขอให้มีสติ เฮาสิเฮ็ดทานก็ตามสิรักษาศีลก็ตาม สิภาวนาก็ตามเฮ็ดหยังก็ตาม คันอยากได้บุญหลายนั่น เฮ็ดหยังก็ตามอย่าให้บาปเกิดกับใจ สิให้ทานก็อย่าให้บาปเกิดกับใจ จะรักษาศีลก็อย่าให้บาปเกิดกับใจ จะภาวนาก็อย่าให้บาปเกิดกับใจ ถ้าบาปบ่เกิดกับใจยามใดเป็นบุญยามนั้น ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆบุญคือน้ำใส บาปคือน้ำสกปรก ในขณะที่เราตักน้ำใสใส่ภาชนะ ถ้ามันบ่มีน้ำขุ่น น้ำนี่ก็งามกินได้ ก็คือกับบุญ แต่ถ้าเวลาใดเราเอาน้ำขุ่นลงไป น้ำที่มันใสอยู่นั่น มันก็ขุ่นมัวทันที เช่นเราเฮ็ดทานก็คือกัน ถ้าทานนั้นแม่นเราสิทำหลายปานใดก็สร้าง แต่แฝงไปด้วยบาปด้วยการฆ่าด้วยการทำลายด้วยการเฮ็ดให้มึนเมาด้วยการเฮ็ดหยังก็สร้าง ให้มันเกิดโทษแก่ผู้อื่น ก็คือกับเอาน้ำใสเทลงภาชนะแต่เอาน้ำขุ่นใส่เข้าไปนำ มันก็บ่สามารถกินได้กลายเป็นน้ำสกปรกชั้นใด บุญก็คือกันนั่นแหละออกตนญาติโยม ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาเอาของสกปรกไปใส่เอาของบ่ดีไปใส่มันก็บ่สะอาด ตัวศีลคือกันแม้นเฮาจะภาวนาเพราะเฮาจะสมาทานจังไดก็ตาม แต่ถ้าเฮายังขาดการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจสำรวมกายเฮา เฮาก็ยังเฮ็ดบาปทางกายเฮ็ดบาปทางวาจาเฮ็ดบาปทางใจอยู่ มันก็ยังบ่ทันได้เป็นบุญ เพราะฉะนั้นคันเฮาอยากได้บุญหลายศีลมันบ่ได้อยู่ที่ปานาบ่ได้อยู่อทินนาบ่ได้อยู่กาเมบ่ได้อยู่อพรัหมอย่างที่เฮาสมาทาน เฮาสำรวมได้หลายบุญเกิดหลายหลาย สำรวมได้น้อยบุญก็เกิดน้อย เพราะฉะนั้นให้เฮาสำรวมระมัดระวัง ใส่คุณค่าของความเป็นคนให้มันมีค่ามากที่สุด มันบ่แม่นของง่ายเลยก่อนสิได้มาเป็นคน แล้วก็ก่อนจะได้มานุ่งขาวห่มขาวมาฟังเทศน์ฟังธรรม มื้อนี้ก่อนเฮาสิได้มานั่งฉลองสมโภชนี่ พี่น้องชาวบ้านหนองงูเหลือมชาวตำบลเค็งใหญ่ลงทุนสร้างมาจากปีโบสถ์หลังนี้ศาลาหลังนี้ จังได้มีมื้อนี้ เลื่อนมาแต่ปีที่แล้วจังได้มีมื้อนี้ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ ให้เฮาตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดเอาเป็นบุญเป็นกุศล นอกจากนั้นแล้วโตภาวนาเป็นสิ่งสำคัญ เฮาให้ทาน อาจจะมีค่าแต่มันก็สู้ศีลบ่ได้เพราะว่ามันห้ามบาปบ่ได้ บาปเออศีลแม้นเฮาจะรักษาดีปานใดบ่เฮ็ดบาปปานใดก็สร้าง แต่ถ้ายังขาดปัญญาพิจารณาแยกแยะวางอารมณ์บ่ทันได้ เฮายังเป็นพระอริยบุคคลบ่ได้ยังเวียนว่ายตายเกิดในมหรรณภพสงสารคือเก่า เพราะฉะนั้นเฮาต้องเพิ่มตัวภาวนาเข้าไป เพื่อให้มันแยกแยะบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์เพื่อให้วางอารมณ์เป็น ถ้าวางอารมณ์เป็นละได้วางได้สำบายสำบาย เพราะฉะนั้นในมื้อนี้พวกเราทั้งหลายมาตั้งใจสร้างคุณงามความดี มาตั้งใจภาวนาหลวงพ่อจึงอยากฝากไว้ว่าตั้งใจเฮ็ดเด้อโยม บุญไผบุญมัน โตไผโตมันกรรมไผกรรมมัน เฮ็ดให้มันเย็นอาตมาเข้ามาในมือแรกมามานี่เข้ามาย่างมาว่าหั่น ตั้งแต่ผ่านประตูเข้ามารู้สึกว่ามันเย็นมันสำบาย แต่ว่าไปบางบอนมันบ่เย็นไปสมโภชคือกันแต่มันบ่เย็น เสียงอารมณ์โกเกกเสียงพอพามกับพ่อพอพามเสียง สวดกับพ่อสวดมันบ่เย็นมันจะรู้จักง่ายๆถ้ามองไหนมันมีศีลมีธรรมเฮาเฮ็ดเป็นบุญมันได้ปัญญานะ แต่ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่บ่เป็นบุญโตภาวนาโตปัญญาบ่มี มีแต่โตโลภมีแต่อยากได้ อันนั้นมันบ่ได้เป็นบุญปานใดมันมีแต่บาปคือกับน้ำขุ่นกับน้ำใสปนกัน เพราะฉะนั้นในมื้อแลงนี้หลวงพ่อขอฝากไว้ว่า เงินทองว่างอยู่ตั้งหน้าทรัพย์สมบัติว่างอยู่ตั้งหน้าเฮาแล้ว ไผสิเก็บเอาบ่เก็บเอาไผสิเก็บเอาหน่อยไผสิเก็บเอาหลายเป็นเรื่องของเฮาเด้อ คุณค่าชีวิตของไผของมันนั่งอยู่นี่ โรคโควิดก็อยู่หน้าเฮา โรคมะเร็งก็อยู่หน้าเฮา โรคตับก็อยู่หน้าเฮาโรคปอดก็อยู่หน้าเฮาโรคมะเร็งก็อยู่หน้าเฮา มีทุกโรคมันลอยอยู่ในอากาศสูดลมหายใจเข้าทุกครั้งทุกวินาที ความตายมันบอกเฮาอยู่ตลอดเวลา จะตายวันตายคืนตายพรุ่งมันบอกเฮาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก่อนจะตายก่อนลมหายใจสิหมด ไผสิสร้างคุณค่าชีวิตหน่อยชีวิตหลายอยู่กับตัวเฮาเด้อ เพราะฉะนั้นในมื้อแลงนี้ขอให้ตั้งใจภาวนาเอา ภาวนานั่ง เบิ่งมันคักๆยามสวดก็ตั้งใจสวดอิปิติโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสวดสาสวดเร็วแล้วแต่บันทึกพาสวดแต่สวดให้มันเย็น เวลาสวดก็น้อมจิตน้อมใจไปนึกถึงพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่าสวดแต่ปากซื่อๆปากเขาสวดได้แต่ใจบ่ไปนำบ่เป็นบุญนะ สวดให้ใจไปนำมันเมื่อยก็เบิ่งมันมันทุกข์ก็เบิ่งมันภาวนาเมื่อคืนสอดแจ้งให้มันเป็นบุญหลายๆเด้อเพราะฉะนั้นในมื้อนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาบุญกับพวกเฮาทุกท่านทุกคน เฮ็ดเอาตั้งใจเอาความตายมันไกลเข้ามาตลอด ความเจ็บความป่วยมันไกลเข้ามาตลอดมันบ่ถอยหลังเลยมันมีแต่สิพาจูงเฮาไปเรื่อยๆ เจ็บแข้งเจ็บขามันไกลเข้ามาหมดละ เฮาอย่าไปรอวันประกันพรุ่งเกิดมาทั้งทีทำดีให้ได้ จะตายทั้งทีฝากดีเอาไว้ ชีวิตนี้ให้มันมีคุณมีค่าไผสิว่าจังได๋ก็สร้างเป็นเรื่องของเขา บ่แม่นเรื่องของเฮา แต่เรื่องของเฮาแก้ปัญหาชีวิตอย่าให้บาปเกิดกับใจเฮา ไผสินินทาไผสิย่องไผสิสรรเสริญไผสิเว้าพื้นจังได๋เป็นเรื่องของเขา บ่แม่นเรื่องของเฮา แต่เรื่องของเฮามีหน้าที่เก็บขี้เหงื่อแนวบ่ดีบ่งามออกจากจิตจากใจเฮา ถ้าใจเฮาสำบายแล้วมีความสุขหลายหลายเด้อ ในมื้อนี้ขออำนาจบุญกุศลคุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งมวล จงปกปักรักษาคุ้มครองโยมพ่อโยมแม่พี่น้องเฮาสุขผู้สุขคน ให้มีความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปแล้วโดยชอบประกอบแล้วโดยธรรม ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ